แสงสว่างในโลกนี้มีหลายแสงด้วยกัน แสงสว่างบางแสงเกิดจากธรรมชาติ เช่นแสงจากดวงอาทิตย์ แสงจากพระจันทร์ แสงสว่างบางแสงเกิดจากฝีมือของมนุษย์ เช่นแสงสว่างที่เกิดจากพลังงานไฟฟ้า แต่ว่าแสงสว่างทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ ย่อมไม่ประเสริฐเท่ากับแสงสว่างแห่งปัญญาของมนุษย์ แสงสว่างแห่งปัญญาของมนุษย์ สามารถที่จะทำให้มนุษย์คนเรานั้นเป็นเทพเทวดาก็ได้ หรือแม้กระทั่งสามารถทำให้มนุษย์ธรรมดา บรรลุยังพระอรหันตผล หรือเป็นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้ ก็ต้องอาศัยแสงสว่างแห่งปัญญา คนใดก็ตามที่มีปัญญา และเป็นปัญญาที่ประกอบไปด้วยสัมมาทิฏฐิ คนนั้นแลชื่อว่าเป็นผู้ที่มีแสงสว่างอันสดใสอยู่ในตัว วาทธรรมประจำชีวิตในวันนี้คือ นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี